โอเคครับผม Boss Gamer ครับก็เมื่อกี้คลิปนะครับผมแต่คลิปนี้อาจจะไม่ เอ่อ ไงนะเรียกว่าต่อเนื่องกันครับเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้จะมีข้อผิดพลาดนะครับซึ่งคลิปต่อไปที่ผมจะ อัดเข้ามาเนี่ยมันจะของจองกันโอเคไหมก็เหมือนเป็นเหตุการณ์ซึ่ง เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องเกมนี้ก่อนซึ่งเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมที่แบบว่าเด็กๆหลายคนเล่นกันนะครับตอนแรกผมก็ปัญญาอ่อนนะแต่เล่นไปเล่นมาผมรู้ว่าสนุกมาก ซึ่งมันมีที่แต่งรถนี้ครับเอาเร็วๆเร็วๆนะครับผม อะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็จะประมาณนี้ครับเกียร์บล็อกอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออเดี๋ยวสิประมาณนี้ครับอะไรอย่างนี้ก็จะแบบอันนี้ตัวถ่วงครับผมก็คุณเลือกเอาเลยถ้าไว้ด้านหลังก็คือหงายท้องครับผม โอเคคราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะพูดเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นสุดผิดเกมนี้จะเป็นเกม Car Parking นะครับผมก็จะวันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องซึ่งคลิปต่อไปพูดถึงแน่นอนจะเป็น คลิปที่เกี่ยวกับรถคันนั้นแหละซึ่งตอนนี้ผมให้น้องไปแล้วมันเป็นคลิปอนาคต โอเคครับก็เดี๋ยว ไปกันเลยครับ โอเคครับเมื่อกี้เอ่อข้อผิดพลาด มันบอกพื้นที่จัดเก็บน้อย แสดงว่าผมน่าจะทำอะไรทิ้งไว้พลาดก็ไปจัดการมาแล้วตอนนี้ผมกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟน้องอีกรอบโอเคไปต่อ โอ้โหคนเล่นหมื่นคน ก็ว่า frame rate แม่งตก
หมื่นห้า
ก็หมื่นกว่าคนหมื่นหมื่นกว่าคนนั่นแหละ แต่ต้องรอโอ้ยไม่กอด
หมื่นกว่าคนคือหมื่นสาม
เข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ drift ก่อนโชว์ drift อือหือ จริงแล้วแบบนี้ก็อ้อเฮือกระตุก มันโหลด map อยู่นะ แป๊บนึงครับ อืมได้ละอือหือ รถกู จะโชว์สวยๆอ้าวด้านหลังผมนี่เองก็มาแข่งกับโปเช่กับโปเช่ ปึ๊บผมเห็นคันนี้นะแข่ง
ถ้าชนะเบสต้องขอเบสต้องได้เลยนะ
รับทราบครับผมเราจะมาแข่งกับรถคันนี้นะครับถ้าชนะเบสจะได้ครับได้เลยครับผมซึ่งไงรถคันนี้ผมก็ทำให้น้องอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้สนอะไรมากกดเกียร์สองครับไปที่เกียร์สามไปที่เกียร์สี่ไปที่เกียร์ห้า ซิงไปแล้วจังหวะนี้ไปที่อ๋อรถน้องมันแรงกว่าไปเลยครับอือหือ ระยะ frame rate ตกต่ำอย่างนี้ผมไม่สามารถชนะเขาได้ เขาได้ เจ็ดจุดเจ็ดสาม ครับผมยินดีด้วยคุณได้รถไปพอ frame rate กูตกเดี๋ยวค่อยแข่งกันอีกทีนะครับผม โอเคแล้วก็จะมาขายรถน้องนี้ในราคาหนึ่งล้านบาทให้น้องก็ซื้อแบบง่ายๆนะครับ งั้นเราจะมาขายเพราะยังไงนะคันนี้ก็โอเค จัดไปถือว่าคุ้มอยู่แล้วแหละก็แต่งอะไรให้หมดละรับไปฟรีๆแล้วเป็นของขวัญ เออ เดี๋ยวดิ ส่งรถผิด
ดีใจจนแบบ
ตอนนี้น้องผมมีรถหรูๆแบบกับเขาบ้างแล้วนะครับ
ตัวเล่นเลย
เจ๋ง
มีงานแล้ว
<laughs> โอเค คันต่อไป คันสุดท้าย เราจะพาไปดู รถสุดยอดความเร็วที่ผมมีเร็วที่สุดและเป็นติดในรถความเร็วที่สุดในโลกในชีวิตจริงนะครับ แต่ในเกมนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเร็วแบบในนั้นจริงไหม ซึ่งผมก็จูนมาตั้งนานแล้ว อ่าไอ้เหี้ยไอ้เบสขับไปรุ่นเลย เราก็จะมาขับ เดี๋ยว ขับปอร์เช่ โอ้โห ยกหน้าอย่างนี้ อือหือ
อะไร ไม่ได้บอกยกหน้า
ยก โอ้โห ยก อือหือ อือหือ ยกหน้า
ยกอะไร
ยกครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย
เอ้า
โอ้โห ยกหน้า อือหือ
ยกได้ยังไงอ่ะ ยังไม่ได้บอกยกหน้า
ความความไปแล้วครับ โอเค เราไม่รอช้าไปคันต่อไปกัน ว้าว ออกมากับรถคันนี้โผล่มา ไม่สิ มันต้องคันนี้ ราคาล้านสิบ ที่แต่งมาแล้วพร้อมกับความเร็วพัน เออ นี่ รถที่บอกว่าเป็นรถที่กว้างที่สุดในกลุ่มไฮเปอร์คาร์นะครับผม มีสี่คันในโลกครับผม แต่ในเกมนี้มีหลายคนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะได้ดู ไม่ใช่เพื่อนดิ คนดู โอเค ช่างมันเถอะ ก็จะไปแข่งกับน้องเป็นการแข่งครั้งยิ่งใหญ่นะครับ จะมีแข่งกับ สี่ร้อย เมตร กับ หนึ่งพันหกร้อย เมตร ซึ่งรถคันนี้ต้องแข่งทางราบทางเรียบ งั้นจัดลุยโลด โอเคครับ มาถึงแมปนี้แล้วครับ แมปสุด dark สุดมืด ครับผม เหมาะกับรถคันนี้มาก เดี๋ยวนี่ผมไม่ได้อยู่ที่ผิดที่นี่ว่า เดี๋ยวนะ โอ้โห ไกลจากจุดนัดพบ จุดนัดพบเราอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยว เล่นเกียร์ดีไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้แข่ง ถ้าเล่น ถ้าแข่งจริงผมแนะนำให้เล่นเกียร์กระปุกนะ มันไม่ให้ล็อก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 ดิ ช่างมันไม่เป็นไร ผมเราจะขับต่อ อืม เหมือนว่าผมคิดผิดว่าทำรถเงาอะดูดิ คือเงาในเกมนี้มันใช้เป็น เอ่อ เรียกว่าอะไร เป็นเงาสีขาวนะครับ ก็คือมันเป็นสีท้องฟ้าไง แต่แบบนี้เป็นแบบมืด ต้องไปแก้ไขเรื่องเงา ต้องบอกเขา อื้อหือ เสียงรถมันพุ่งจริง เหยียบแป๊บเดียวสองร้อย จัดไปแล้วสามร้อย โอ้โห ผมจะเลยบอ จับเกียร์พีแล้วกดเบรก อืม เรื่องจริงรถหัก อืม ชน ไปซ่อมด่วน ถึงแล้วครับ จุดนัดพบสุดอลังเกิน ขึ้น เออ ชน รถได้ยินเสียงไหมหักป้องเป้ง ชน โอเค เติมน้ำมันศูนย์บาทนะครับ ซ่อมก่อน ถ้าหากคุณ จริงแล้วนี่ไม่ต้องมีที่เรื่องขึ้นอัปดาวอัปดาวไม่ใช่เหรอ แสดงว่าเขาไม่ได้ทำไว้ ครับ คราวนี้เราก็มารอมิสเตอร์เบสนะครับ ว่าจะเข้ามาหรือยัง
มิสเตอร์เบสกำลังเข้าไป
เรามาจอดดูรถคันนี้กัน อ่า มืดตื้อๆอ่ะอ่ะหน้าจอหมุน เออ หน้าจอหมุน โคตร เท่ นี่ไฟสีขาวนี่ เดี๋ยวมันต้องเปิด ไฟนิดนึง โอเคครับเบรกฟึบ หักซ้ายหักเอ่อด้านนี้ดีกว่า ก็จะดูดุเป็นธรรมชาติ อ่าสวยมาก โอเค
Baby,
ผมก็จะมาแข่งกันแล้วนะครับผมว่าน้องได้รถคันนี้ไปแล้ว ซึ่งไอคลิป ก็จะมาเริ่มในแข่งด่านนี้ครับ เพราะด่านนี้เหมาะสุดละ เร็วพร้อมยัง
เติมน้ำมันก่อน
มาท้าแข่งแค่สี่ร้อยเมตร โอเค เราจะมาดูสมเด สมเอ่อความสามารถของรถคันนี้ แล้วก็ความเร็ว นะครับ จัดสี่ร้อยเมตรครับ เกิดอะไรขึ้น รับยังเวท เมื่อกี้ไปกดรับแล้วใช่ไหม
ใช่ กดรับแล้ว
กดรับก็คือกดไล่นี่ เร็ว เร็ว ไปทำอะไรเนี่ย
เร็วรีบกดรีบกด
กดเออเออกดกด ทีละสองครับผม มาเราจะมาดูความแรงของรถคันนี้กัน จัดที่เกียร์หนึ่งถึงเนี่ย
เกียร์สองเกียร์
สามสองหนึ่งไปกลับเกียร์สองปรับเกียร์สามปรับเกียร์สี่ ตอนนี้โคตรกระตุกครับผม เกียร์ห้าอืด โอ้โห frame rate ตกต่ำอือหือชน เจ็ดจุดเก้าห้า วิครับ อยู่ดีทำได้ไงก็ไม่รู้กระตุกขนาดนี้
แปดจุดสิบสาม
ครับผมก็รถคันนั้นไปเร็วประมาณนี้ โอเคครับ เขาแข่งอีกรอบครับผม คราวนี้จะมาแข่งแบบเกียร์ดีนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ครับซิ่งสามเป็นแมตช์สุดท้ายต้องเกียร์ดีกันหน่อยอืมเกียร์ดีก็จะประมาณปรับนี้ผมซึ่งไม่ชอบมากเพราะเวลามันจะเหยียบแบบช้าลงมาเห็นไหมครับ ตอนนี้น้องผมไล่เลียเข้ามาเกียร์ดีเป็นไงบ้าง แพ้ครับผมเกียร์ดี ไอ้คันนั้นคันนั้นเป็นคันเป็นเกียร์ดีที่ดีมาก สุดยอดมากครับผม มาขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ซึ่งคลิปมันจะไม่ต่อเนื่องกันเนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิคหรือไม่ได้ลงนานก็เลย เสื่อมสภาพตามตาม ความสามารถตัวเองก็แย่ลงในการตัดต่อนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เจอกัน
Baby, you got me up all night.